สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาจัดเป็น tier list ในซีซั่นที่ เก้าสิบห้า กันนั่นเองก็เอาง่ายๆเลยว่ามันมีตัวละครมาใหม่เพิ่ม สอง ตัวเอาง่ายๆ มาทั้งคู่เลยครับ ตัวแรกก็คือ King ก็คือวิ่งนั่นแหละเห็นไหมผมเอารูปมาไว้ละตรงนี้เรียบร้อยนะครับ อีกตัวนึงก็คือ Big Mom วาโนะคือ อี เอ็กซ์ ที่มาวันนี้นั่นเองอ่าและก็มีเพิ่มเติมอีกหน่อยนะฮะเป็นเรียกว่าตัวละครเก่าแต่อยู่นอกสายตาไคโดนั่นเองนะครับไคโดหมัดเขียวว่าร่างเก่าเลยอะคือ เอาง่ายๆว่า skill หนึ่งตายตายทุกตัวกระทั่งบิ๊กมัมก็ตายนะ <laughs> คือโอ้อะไรวะเนี่ยคือแม่งมาแบบมันพลิกโผอะครับเออเรียกว่าพลิกโผผมเลยผมไม่คิดว่ามันจะเก่งเอาล่ะแต่ว่าทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยสำหรับตัวละครเก่าๆก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับที่ผมยังจัดไว้อยู่ที่เดิมเช่นเดิมเลยนะครับก็ถ้าใครยังงงก็สามารถกลับไปดู tier list อันเก่าๆได้เลยนะครับไปฟังอันเก่าได้เลยซึ่ง tier list อันแรกเนี่ยผมทำการอธิบายไว้หมดแล้วสำหรับแต่ละตัวละครนั่นเองนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยถึง tier list อันล่าสุดกันบ้างเริ่มแรกจากตัวไคโดก่อนไคโดมันเขียวร่างเก่าเนี่ยเรียกว่ามันพลิกโผจากตัวผมไปเลยมันอยู่นอกสายตาแบบผมไม่คิดถึงมันเลยครับแต่เนื่องจากว่าผมเพิ่งมาทำเหรียญสีแล้วเพิ่งมาเล่นพอเล่นปุ๊บคือแบบ จริงเหรอเนี่ยเอาแบบอย่างแรกเลยนะ skill อย่างไอที่ผมเคยทำเป็นแอดโจรายวันนะครับและและเล่นตัวไคโดเนี่ยเวลแปดสิบ boost แค่หนึ่ง ย้ำนะแปดสิบ boost แค่หนึ่งส่วน sup ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับคือใช้ skill สองก่อนเด้ง R เด้งโจมตีกับเกาะ skill ทีเดียวนะครับ สามหมื่น กว่าทุกตัวละครและประเด็นคือมีตัวละครไหนที่เลือดต่ำกว่าสามเลือดมากกว่า สามหมื่น บ้างไหมครับ ที่ผมเคยเห็นเลือดมากกว่า สามหมื่น ส่วนใหญ่จะอยู่ที่รับอ่า sup หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ sup หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ใส่เลือดแบบสี่ช่องอะไรอย่างเงี้ยโจมตีสี่ช่องเกาะหนึ่งที่เห็นนะ เลือดถ้าจะไม่ผิดอยู่ สามหมื่น นิดๆไม่ถึง สามหมื่นหนึ่ง ครับแต่ไคโดตีหนึ่งทีคือ สามหมื่น up ผมบอกว่า up นะ สามหมื่นสี่ สามหมื่นแปด บ้าง สี่หมื่น บ้างคือแบบโอ้โห วงเล็บอีกทีนะ เวลแปดสิบ boost หนึ่งเคลียร์ไหมครับโอเคล่ะงั้นหมายความว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้ผมมองว่าเล่นได้เลยและยิ่งอย่างวันนี้ไอตัว Big Mom อี เอ็กซ์ มาแล้วอ่ะ มันเป็นทั้งสายโล่แล้วก็เป็นทั้งสายวิ่งแต่เห็นแท็กของตัวละครมันคือสถานะมันไม่มีเหมือนกับไคโดครับเช่นแบบถ้าถ้ามีเพิ่มเพิ่มเกาะอยู่และถ้าแบบตายตอนอยู่ในธงอ่ะเลือดก็จะเด้งอีกทีนึง อะไรแบบนี้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับหรือว่าอย่างเป็นลูฟี่ อี เอ็กซ์ ก็ได้ โดนตีตายทีนึงปุ๊บ มันจะเลือดเหลือหนึ่ง อะไรแบบนี้ เออแต่ว่าไอตัวละครบิ๊กมัมเนี่ยไม่มีครับโรเจอร์ไม่มีครับแชงค์ไม่มีครับคิดบุกไม่มีคือ มัน <laughs> ส่วนใหญ่มันไม่มีครับผมดังนั้น skill ทีเดียวแม่งตายทุกตัวฮะเนี่ยคือคำตอบนะฮะดังนั้นผมเลยมองว่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้นะครับ patch ปัจจุบันก็ยังเล่นได้เลยนะก็คือตอนเนี้ยเมื่อกี้ผมเพิ่งเอาไปลงเล่นอยู่สี่เกมอะเจอบิ๊กมัมวาโนะเลือดอยู่ประมาณถ้าผมดูจาก sup ของหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะ เลือดส่วนใหญ่น่าจะอยู่ สองหมื่นห้าพัน เออ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นแปดพัน อะแต่ผมตีดอกเดียวย้ำนะบิ๊กมัมวาโนะนะ สองหมื่นแปดพัน ครับ ใช้ skill สองก่อนแล้วหนึ่งทีเดียวอ่ะ สองหมื่นแปดพัน ทีเดียวครับคือนอนเลยครับคือทำไมผมรู้ว่าเลือดน่าจะประมาณนี้ว่าทีเดียวมันตายอ่ะดังนั้นก็เลยคิดว่าไม่น่าเกิน แต่สมมุติว่าถ้ามันไม่ตายลุกขึ้นมาอีกทีตีอีกหน่อยอีกทีเดียวคือตายอยู่ดีครับผมแล้วก็ มันเรียกว่ายังไงดีไอ้ก็ผมบอกไปแล้วไงแค่เวลแปดสิบและลองคิดดูดีๆนะคือตอนนี้ผมกำลังปั่นทำไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัว เลเวลหนึ่งร้อยแล้วก็เป็น boost สามนะครับที่ผมที่ผมจะทำนะที่ผมจะทำ boost สามมีไคโดมีลูฟี่ นะครับคือทำแน่ๆเพราะว่าเป็นตัว tag ที่มันต้องเล่นอยู่แล้วนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้ละกันนะครับถือว่าคร่าวๆก็คืออยากจะบอกว่าอัพไม่สุดยังแรงขนาดนี้อัพสุดนี่นึกภาพไม่ออกเลยนะครับต่อมาในส่วนของคิงผมทำคลิปไปหลายคลิปแล้วว่ามันเร็วที่สุดในเกมและดึงธงได้ดีที่สุดแม้ว่าตอนนี้มี Big Mom อี เอ็กซ์ มาแล้วแต่ก็ยังไม่มีตัวไหนที่จะดีไปมากกว่าคิงสำหรับสายวิ่ง งั้นหมายความว่าคิงอยู่ยาวๆครับจากที่ผมดูนะเล่นได้ไม่ต่ำไม่ไม่น่าต่ำกว่าหกเดือนอะยาวเลยครับยาวๆเลยครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าใครมีคิงอยู่แล้วจะทำ boost สามเพื่อในอนาคตเอามาทำเป็น sup ต่อได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มร้อย กลุ่มของไคโดด้วยร้อยอสูร แล้วก็มันได้วิ่งได้ tag คือ tag มันครบอ่ะครับทุกอย่างครบหมดทำเหรียญได้ด้วย ดีแน่นอนครับคิงจบครับตามนี้เลย ส่วนในบิ๊กมัมเนี่ยผมต้องคุยก่อนนะครับว่า คือ sup สามารถทำได้แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเอาไปทำ sup เหมือนกับแม่ใหญ่ตัวเก่านะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะเอาไปทำ sup เพราะ sup มันแบบ คือมันก็เยอะแหละแต่ว่ามันใช้ได้ไม่ทุกอันนะครับเออคือส่วนใหญ่ผมไม่เห็นใครเอา อ่าตัวบิ๊กมัมร่างเก่ามาใส่ใน sup เลยนะครับ งั้นหมายความว่าไอ้ตัวนี้เล่นเป็น main หลักเท่านั้นจากมุมมองผมนะเล่น main หลักเท่านั้นแล้วก็เหรียญเนี่ย ก็เอาไว้สำหรับตัวมันเองอีกเท่านั้น ทั้งเหรียญทั้งเล่นคือเอาง่ายๆทุกอย่างอ่ะครอบตัวมันตัวเดียวครับก็ถ้าล่วงปุ๊บล่วงเลยแต่ทำไมผมเอาไว้ใน rank เอส เอส เพราะว่าบางคนเล่นตัวนี้เป็นตัวหลักถามว่าเล่นเป็น main หลักได้ไหมได้ครับคือมันเรียกว่าเป็น อี เอ็กซ์ มาเพื่อปรับสมดุลเกมอะครับเออที่แบบถ้าลูฟี่ อี เอ็กซ์ เจอแชงค์คือแบบลูฟี่ต้องหนีเท่านั้นเหมือนกับตอนที่โรเจอร์เจอกับอาคาครับโรเจอร์ต้องหนีเท่านั้นอาคาเดินใส่ ลักษณะมันจะคล้ายๆกันครับก็คือ ในหนึ่งเกมเนี่ยคุณจะเจอตัวละครที่หลากหลาย เข้าหวังหวังว่าจะเข้าใจเนาะคือเจอหลากหลายปุ๊บตัวเกมมันจะทำให้มันปรับสมดุลนะครับเออถ้าแชงเจอบิ๊กมัมอยากอยากบวกไหมครับ ก็แบบแม่งเอ้ยถ้าบวกสถานะหายอะถ้าแชงไปแชงเจอคิงสมมติคิงดึงธงอยู่ skill หนึ่งแบบอยากเสียฟรีไหมครับเพราะ skill ไปก็ว่าวเห็นป่ะแต่คิงก็ดึงธงได้อยู่ดีด้วยอะไรแบบนี้คือมันจะทำให้ เกมปรับสมดุลได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับ patch ปัจจุบัน นั่นเองอ่า tier list ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวไหนที่อยู่ในนี้ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวขอสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะว่า tier list ที่ซีซั่นเก้าสิบห้าสำหรับผมนะตัวไหนดีที่สุดสำหรับตัวละครนี้ทั้งหมดคำตอบแต่แดนดอฟไฟมิงโก้ครับ มันเป็นตัวเดียวที่ โอ้โห คือไม่มี ยังไงอะอะผมลองให้นึกภาพคือปกติเนี่ยดอฟามิงโก้ถ้าเจอแชงค์หนึ่งหนึ่งสำหรับตัวผมนะผมว่าสู้ได้ครับดอฟามิงโก้เจอลูฟี่ อี เอ็กซ์ ใครแพ้ครับ ลูฟี่ต่อยคิงคิงคองกันได้ไหมครับมันมันกลางใหญ่ก็ไม่โดนใช่ไหมจากนั้นมัน skill หนึ่งรัวๆเอาใหม่ดอฟาเจอกับโรเจอร์สู้ได้เห็นไหมดอฟาเจออาคา ได้อีกแล้วอ่าโอเคไหม เอาใหม่แล้วถ้าดอฟาไปเจอกับบิ๊กมัมที่เพิ่งมาวันนี้ล่ะครับ แต่ได้แต่ได้ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดดูสู้ได้ไหมบิ๊กมัมแพ้ครับคือแบบ มันมาจากไหนวะเนี่ยคือเอาง่ายๆทุกตัวที่อยู่ในนี้ไอ้ที่ดอฟาฆ่าไม่ได้นะจากจากที่ผมดูนะหนึ่งไคโดครับเพราะว่าตีแล้วเลือดเด้งตีแล้วไคโดเลือดเลือดมันเด้งเรื่อยๆ ไม่ตายแน่ๆครับตัวที่สองครับเซโต้แต่เซโต้ก็ยังมีสิทธิ์ฆ่าได้เอาแบบดอฟี่แพ้หนักๆคือไคโดและไคโดอ่ะมีใครเล่นไหม จบครับหมายความว่านะ patch นี้ใครมีดอฟี่เวลหนึ่งร้อยแล้วก็ ถ้าใครดูคลิปของผมแล้วที่ก่อนหน้านี้ผมทำดอฟี่แล้วเซตเหรียญใหม่อะครับ ก็คือหลังหลังกลางใยแล้วตีธรรมดาแค่สองชุด ย้ำแค่สองเต็มที่ผมให้สามแค่สามชุด skill สองใยมาใหม่ครับก่อนสิบห้าวินาทีที่ใยจะหายครับมาใหม่ก็เรียบร้อยครับถือว่าเป็นตัวละครเรียกว่า meta อีกแล้วครับจริงๆมัน meta มานานแล้วนะตอนนี้ก็ก็ยัง meta ครับดังนั้นก็ถ้าใครมีดอฟฟี่เล่นเลยนะครับส่วนตอนนี้ผมก็กำลังปั้นดอฟฟี่อยู่ซึ่งจะเอามาเล่นเป็นตัวหลักส่วนลูฟี่ อี เอ็กซ์ หรืออะไรพวกนี้ผมเอาไปเป็น sup เรียบร้อยแล้วนะครับคือแค่ทำแค่ทำเป็น sup อ่ะเออแต่สู้ดอฟฟี่ไม่ได้นะ <laughs> ย้ำตามนี้แล้วกันนะฮะก็จบคลิปเป็นประมาณนี้หวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจในการเล่นตัวละครกันได้มากขึ้นสำหรับคลิปนี้เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับ